สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็เจอกับดาสาวบนคนไทยในต่างแดนเหมือนเดิมนะคะที่เรียบง่ายในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะดาก็อยู่ที่สวนของดาเหมือนเดิมค่ะ แต่ที่พิเศษนิดหนึ่งก็คือดาได้ต้นไม้มาปลูกค่ะ ต้นไอผลไม้ที่ดาอยากจะปลูกนักปลูกหนานะคะ แต่ว่าเราไม่มีรถ ปิกอัพไปเอานะคะ แต่ว่าในที่สุดอาทิตย์ที่แล้วดาก็ได้มาค่ะ นี่คือต้นเชอร์รี่ค่ะ ทุกๆคน สูงมากเลยค่ะ ความสูงเนี่ย นี่ดาได้มา3สายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าเชอร์รี่นี้เขาก็ต้องปลูกให้มีหลากหลายเพื่อเขาจะได้ผสมพันธุ์กันในการไอออกลูกออกผลผลิตนะคะ เนี่ยก็คือพันธุ์ เชอร์รี่สเตลล่าค่ะเนี่ยสายพันธุ์นี้ก็คือสเตลล่านะคะ แล้วดาก็ซื้อมาอีก2สายพันธุ์มาดูด้วยกันค่ะ เราเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ คือที่ดาคิดว่าดาจะปลูกตรงที่รกๆตรงจุดนู้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องการแสงแดดให้เต็มที่นะคะ ตรงจุดนี้ ทะเลาะกับคุณสาค่ะ เพราะว่าตรงจุดนี้ในความคิดของดาน่ะแดดไม่เพียงพอค่ะ ดาก็เลยไม่ให้เอาลงดินนะคะ แต่ว่าเราก็เตรียมก่อนนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะเอานี่คือแอปเปิลนะคะได้ซื้อแอปเปิลมาด้วยต้นหนึ่งค่ะ นี่ก็คือไอ Red Delicious ก็คือไอสีแดงที่แสนอร่อยนะคะ นี่คือต้นแอปเปิลนะคะ ซื้อมาแล้วก็แตกยอดเลย เดี๋ยวดาคิดว่าดาจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วไอคือเราจะเอาดินที่ มีสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ใส่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเชอร์รี่ค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยสูงนะคะต้นนี้ ตัวนี้ก็คือ Black Tartarian นะคะต้นนี้นะคะ ก็เป็นเชอร์รี่เหมือนกันค่ะ แล้วต้นนี้ก็คือ pink นะคะ pink cherry นะคะต้นนี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะสเตลล่าสูงสุดๆค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่า เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วที่ดาไปอ่ะเขาไม่มีต้นเชอร์รี่ค่ะ ดีใจสุดๆที่ได้ เทียบความสูงนะคะต้นเนี้ย คือเชอร์รี่นะคะแล้วจากเชอร์รี่แล้วก็มาส่องดูไอ้พริกดานะคะ ก็เหมือนเดิมพริกผีเหมือนเดิมค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ ลักษณะของวันนี้เป็นยังไงเอ่ย เนี่ยสุกเริ่มสุกงอมแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อย แต่ว่า ก็จะเห็นนะคะว่าเขาก็ออกดอกมากขึ้นกว่าเดิม ดาก็เก็บไปบ่อยๆ แต่ว่าลูกไหนที่เขาแก่เขาก็สุกนะคะ ดูนะคะ สีสวยลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตอนนี้ดาเริ่มประกอบอาหารแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ดาก็ไปใส่ผัดกระเพรา เอาไปให้เพื่อนที่ทำงานกินให้นายกินอุ้ยบอสเขาบอกว่าอร่อยค่ะ คำดีนะคะ ฝรั่งกินอาหารไทยได้ ถ้าสามีดากินอาหารไทยได้ก็คงจะดีนะคะ เราจะได้กินอาหารร่วมกันนะคะ เนี่ยสีสวยมากเลยค่ะ พริกผีของดานะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เนี่ย สีสวยๆนะคะ เดี๋ยวดาจะเก็บลูกนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว อยากจะถ่ายรูปก่อนค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บตอนนี้เลยนะคะ เนี่ย มาเทียบกับมือนะคะ ก็ ลูกใหญ่อุ้มปุ้มค่ะ เนี่ยลูกนี้นะคะ ขั้วนค่อนข้างหยาบนะคะ เพราะว่าดาไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยอ่ะ ช่วงนี้ปล่อยเขาตามธรรมชาติ เพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าหน้าหนาวแล้วอ่ะ ดอกไม้ดาก็เนี่ยยังแค่ดอกจุ้มกุ้มอยู่จ้ะ ยังไม่ได้แตกเนาะ ความจริงน่าจะเป็นสีชมพูเด้อจ้ะ มาละเด้อเล่ามาละเด้อ เนี่ยพริกนี้ก็กำลังสุกนะคะ เนี่ยเขาใบเขาเริ่มแห้งนะคะไอ ก็จะเห็นนะคะเนี่ย เดี๋ยวดาเก็บ เอาไปทำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเอาทำน้ำพริกไปกินที่ทำงาน วันนี้ดาทำป่นไปกินค่ะ ดาชอบกินเผ็ด เดี๋ยวกินน้ำพริกกับป่นนี้ก็ดีนะคะ ดาทำอะไรเขาเรียกซุปมะเขือป่นมะเขือเนาะบ้านดาก็จะเอิ้น ป่นนะคะ ซุปมะเขือนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย คราวนี้รู้แล้วว่านี่ก็คือต้นฟักแมวไปถอนทิ้งนะคะ หลังจากถอนทิ้งหลายครั้งแล้ว ก็งามดีนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปีหน้าจะลักษณะเป็นยังไงนะคะ ต้น มะเดื่อฝรั่งของดา พริกต้นนี้ก็ ลูกใหญ่พอสมควรค่ะ แต่ว่าไอเนี่ยสายพันธุ์นี้ลูกไม่ใหญ่เท่าอีกสายพันธุ์ที่ดาให้ดู คลิปที่แล้วเดี๋ยวดาพาไปดูนะคะ สายพันธุ์นั้นลูกใหญ่มากเลยอ่ะดาไปพาไปดู พริกหยวกก็ยังพอได้เก็บกินค่ะ ออกลูกดีจัง เนี่ยค่ะที่บอกว่าเนี่ยเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ สายพันธุ์นี้ อ๋อขอโทษนะคะกล้อง เนี่ยเริ่มสุกแล้วนะ สายพันธุ์นี้ลูกยาวค่ะ ลูกสวยมากเลย เดี๋ยวได้ให้ดูลูกสวยสุดๆนะคะ เนี่ยลูกนี้ เนี่ยสวยสุดๆเลยค่ะ ยาว4 นิ้วเลยนะคะเนี่ย ความยาวนะคะ แดดก็ ไอ้ฝ้าเนาะมืดเขามืดออกอยู่พี่น้องเอ้ยแสงบ่ค่อยพอเด้อจากคลิปนี้ก็ได้ นี่นะคะ พริกผีดาเก็บไม่มากค่ะ แค่2 ลูกก็พอนะคะ เพราะว่าดายังเหลืออยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยว มาดูต้นไม้นะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ดาไอ ซื้อมาแค่99 เซนนะคะ แล้วก็มาใส่กระถางนะคะ เขาก็โอเคอยู่นะคะ ดินที่ได้เนี่ยก็คือขอโทษนะคะกล้อง ดินที่ได้นี่ก็คือดินจากรอบๆบ้านที่ดาพาไปเอาไอจากคลิปที่ผ่านมานะคะ หากใครได้ดู ก็จะประหยัดเงินได้ดีค่ะ นี่คืออะโวคาโดยักษ์ที่ดากินนะคะ แล้วดาเอามาเพาะเมล็ดค่ะ ตอนเนี้ย ก็ที่ต้นยาวแล้วต้นโตแล้วก็จะมี2ต้น3ต้นเนี่ย แต่ว่าก็ยังที่มีกำลังเริ่มงอกอีกค่ะหลายต้นอยู่นะคะเนี่ยคือสายพันธุ์เขาเรียก tropical อะโวคาโดนะคะลูกใหญ่เหมือนกับ มะละกอเลยครับนะคะ บางคนนะคะดูคลิปแต่ว่าไม่ได้ฟังหรือว่าอะไรแต่คอมเมนต์ว่าอุ้ยมะละกอลูกไอ ใหญ่จัง <laughs> ความจริงอะโวคาโดค่ะไม่ใช่มะละกอนะคะเนี่ยได้ถึงเก็บพันธุ์เขาไว้นะคะ แล้วตอนนี้ดาได้บอนสีมาใหม่เยอะมากเลยแต่ว่าคลิปคงยาวมากเกินไป เดี๋ยวดาได้โชว์ไอ้เมื่อต้นคลิปคือวิดีโอ short วิดีโอที่ดาได้ถ่ายไปแล้วนะคะดาได้โชว์ บอนสีของดาเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าดาจะเล่าเรื่องบอนสีค่ะ เนี่ย หญ้าหวานนะคะ เนี่ยไอเขาเรียก ดาคิดตั้งนานว่าเหมือนผักอะไรบ้านเราเหมือนขึ้นช่ายค่ะ คิดนานมากเลยกว่าจะคิดออกแต่ว่าดาไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรเขาจะค่อนข้างจะหยาบนะคะแต่ว่ากลิ่นของเขาจะคล้ายๆกับขึ้นช่ายค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือผักนะคะพอได้เก็บกินค่ะ เมื่อวานนี้ผัดกะเพรา เดี๋ยว ก็คงต้องรออีก2 อาทิตย์กว่าที่จะไอพอเก็บได้ไปผัดค่ะเดี๋ยวยอดผักเนี่ยเดี๋ยววันหลังดาก็จะเก็บค่ะไม่ค่อยงามค่ะเพราะว่าเราปล่อยตามธรรมชาติเนาะ ก็เลยไม่ค่อยอวบค่อยงามนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ดาไม่มีอะไรมากนะคะก็พา ไอทุกคนมาดูต้นไม้ที่ดาได้นะคะเชอรี่นะคะดาก็ยังอยากจะได้หลายชนิด แต่ว่าก็บางทีก็ลำบากใจเพราะว่าได้แล้วเราไม่รู้ว่า จะมีแรงปลูกมีแรงดูแลไปได้เท่าไหร่นะคะหรือว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะก็เลยอยากได้ก็อยากได้แต่ว่าก็คิดถึงอนาคตก็คิดถึงอนาคตนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ไอ้บางทีเราปลูกมากสร้างมากในการที่จะ move on มันก็ลำบากนะคะ ยังไงก็ติดตามชีวิตของดาสาวอุบลคนไทยในต่างแดนนะคะว่าจะเป็นไปได้อย่างไรอนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตเรียบๆง่ายๆนะคะไอชีวิตมาดามไม่หรูไรหรา สู้เพื่ออนาคตสู้เพื่อครอบครัว บางทีก็เหนื่อยก็ท้อแต่ว่าก็ถอยไม่ได้นะคะยังไงดาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขความเจริญนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับดานะคะแล้วคำว่าสวัสดีมีชัยแล้วมีความสุขทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะ